Souvenirs Parfum Conqueror 17Y01 น้ำหอมกลิ่นสดชื่นกลิ่นที่2นะครับที่เขาได้เปิดตัวออกมาใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับและกลิ่นนี้นะครับคล้ายกับน้ำหอมบ้าน Creed ตัวดังตัวหนึ่งนะครับซึ่งเหมือนกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า2กลิ่นนี้จะเหมือนหรือจะแตกต่างกันยังไงและผมจะเลือกกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับ สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมารีวิวน้ำหอมแล้วก็จะมาเปรียบเทียบน้ำหอมนะครับสองกลิ่นนะครับที่มีความคล้ายน้ำหอมบ้าน Creed ตัวหนึ่งนะครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยก็คือน้ำหอมของ Souvenirs Parfum นั่นเองนะครับซึ่งเขาส่งมาให้ผมกับกลิ่นที่ผมได้รีวิวไปเมื่อวานนะครับก็คือ Vacation on Iceland นะครับกลิ่นนี้ก็คือเป็นกลิ่นที่มีชื่อว่า Conqueror 17Y01 นะครับ inspire มาจากบ้านของ Creed Aventus นั่นเองนะครับซึ่งเป็น batch ของ 17Y01 เลยนะครับก็เลยใส่ตัวเลขนี้ครับห้อยท้ายมากับชื่อของ Conqueror นั่นเองนะครับซึ่งกลิ่นนี้นะครับ Conqueror 17Y01 กลิ่นนี้นะครับเป็น Eau de Parfum นะครับ30 มิลราคา 1,090 บาทนะครับ50 มิลราคา 1,790 บาทนะครับก็จะราคาเท่ากับกลิ่นของ Vacation on Iceland ในคลิปที่แล้วเลยนะครับแต่ผมลืมบอกไปนะครับว่า Vacation on Iceland อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นสักเท่าไหร่เพราะว่ากลิ่นนั้นนะครับเขาบ่มมาได้ดีมากๆแล้วนะมีความขึ้นหม้อมีความเหมือนแบบพร้อมใช้งานเต็มที่แล้วมากๆนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้นะครับเขาก็ใช้วัตถุดิบที่มีความเป็นสารธรรมชาติมากๆเหมือนกันเนาะเพียงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเหมือนอาจจะต้องรอเวลาให้มันบ่มไปมากขึ้นกว่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ first impression ช่วงแรกที่ผมได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มันจะไม่เหมือนมันจะแตกต่างมากๆจากช่วงนี้ที่ผมได้ใช้แล้วก็ในวันนี้ที่ผมได้ใช้ผมก็คิดว่าความรู้สึกหรือว่าในเรื่องของตัวกลิ่นเนี่ยมันน่าจะเปลี่ยนแปลงไปจากวันแรกที่ผมได้ลองพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากลิ่นนี้มันจะเป็นยังไงเนาะซึ่งขวดตัวนี้นะครับก็เป็นขนาด tester 10 มิลนั่นเองครับถ้าใครสนใจน้ำหอมกลิ่นนี้ครับหรือว่าอยากจะทดลอง tester แบบนี้ขนาด 10 มิลนะผมได้แปะลิงก์ร้าน Instagram ของเขาไว้ตรง description ด้านล่างแล้วก็มีลิงก์ของ Facebook ด้วยนะครับเป็น Facebook Page เนาะก็ปักหมุดไว้ตรง top comment ด้านล่างแล้วก็ตรง description ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับสเปรย์ตัวนี้ก็ถือว่าดีไม่แพ้กับสเปรย์ตัวที่แล้วเลยนะครับ ฟุ้งแบบฟุ้งเต็มมือผมเลยนะครับ กลิ่นดีขึ้นมากๆนะครับจากช่วงแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขอเล่า first impression กับน้ำหอมกลิ่นนี้ในช่วงแรกที่ผมได้ลองก่อนแล้วกันเนาะคือวันนั้นเนี่ยผมไปที่คอนโดนะครับแล้วก็หยิบพกกล่องตัวนี้ไปที่คอนโดด้วยนะครับแล้วก็มี 3 กลิ่นครับก็คือ Vacation on Iceland เนาะแล้วก็กลิ่นนี้นะครับ Conqueror 17Y01 กลิ่นนี้ครับแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งก็คือขวดเต็มของน้ำหอมกลิ่นหนึ่งจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum นี่แหละนะครับก็เดี๋ยวอาจจะเอาไปอยู่ในคลิปของ Weekly Rotation EP ต่อไปนะครับซึ่งผมน่าจะเอาขวดมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับแต่ว่าเมื่อได้ลองกลิ่นนี้เนี่ยวันนั้นเนี่ยผมฉีดน้ำหอมไปแล้วไงผมก็เลยรู้สึกว่าขอลองที่กระดาษก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆอะไรเงี้ยตอนที่เราว่างแล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเอามาฉีดที่ผิวต่อนะครับแต่ว่าวันนั้นที่ได้ลองบนกระดาษเนี่ยและกลิ่นของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันยังบ่มมาไม่ได้ดีพอขนาดนั้นนะครับ กลิ่นของเขาเนี่ยเมื่อได้ดมกระดาษครั้งแรกผมรู้สึกว่าเหมือนกลิ่น YSL Kouros นะครับมันจะเป็นกลิ่นที่ woody แน่นมากๆมันจะเป็นกลิ่นมัสที่ชัดมากๆนะครับแล้วก็จะมีความหวานความเซ็กซี่แบบตัว YSL Kouros เลยนะครับซึ่ง Kouros เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือจะเอามาเปรียบเทียบกับน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งเนาะซึ่งน่าจะลงในสัปดาห์หน้านะครับน่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าก็รอติดตาม YSL Kouros แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ผมเพิ่งได้มาในคอลเลคชันได้เลยนะครับก็จะมีเปรียบเทียบกันอยู่นะครับกลับเข้ามาที่กลิ่นนี้ก่อนนะครับกลิ่นนี้เนี่ยช่วงแรกผมจะไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นสับปะรดหรือว่าจะไม่ได้รู้สึกถึงความฉ่ำๆความสดชื่นความที่มันเป็น Creed Aventus สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตอนนี้มันจะมีความเหมือนหรือจะมีความแตกต่างจากช่วงแรกที่ผมได้ดมมากขนาดไหนนะครับ มีความแตกต่างมากขึ้นแต่อาจจะแบบไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับช่วงแรกที่เป็น first impression เนี่ยผมจับได้ถึงความเป็น woody ความเป็น musky ที่เขาแบบว่าใส่มาค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จะมีโน้ตอย่าง ambergris ด้วยที่ก็เป็นโน้ตธรรมชาติมากๆเลยครับซึ่งเขาใส่มาแล้วมันอาจจะแบบว่าต้องใช้เวลาบ่มนิดนึงซึ่งเจ้าของแบรนด์ก็บอกกับผมว่าอาจจะต้องใช้เวลาสัก3เดือนเต็มๆที่มันจะพัฒนาหรือว่ามันจะ develop ไปในเวอร์ชันที่มันเป็น beta มากขึ้นพร้อมใช้งานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานสักนิดนึงแต่ว่าในตอนนี้ที่ผมได้ใช้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเติบโตไปกับผมแล้วกันเนาะกลิ่นมันก็จะ develop ไปในทางที่ดีมากขึ้นแน่นอนนะครับ ซึ่งช่วงนี้กลิ่นของเขาเนี่ยจะเริ่มเป็นกลิ่นที่มีความเป็นสับปะรดมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีความสดชื่นมากขึ้นคุณจะจับได้ถึงความเป็นเลมอนสับปะรดความเป็นมะกรูดที่ชัดเจนมากขึ้นในช่วงต้นที่แบบว่ามีความพุ่งออกมาแต่ไม่มีความรู้สึก synthetic หรือว่าไม่รู้สึกสังเคราะห์ใดๆเลยนะครับเขาใช้โน้ตธรรมชาติที่ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับมันก็เลยอาจจะมีการที่แบบว่าอาจจะต้องรอเวลาให้การบ่มน้ำหอมกลิ่นเนี่ยมันมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับและกลิ่นที่มันมีความเป็น fruity ของเขาเนี่ยก็ถือว่ายังมาไม่ได้เยอะนะครับยังเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นจากช่วงต้นอยู่นะครับแต่เราจะเริ่มจับได้ถึงกลิ่นของความเป็นไม้ birch นะครับความเป็น woody และกลิ่นของควันๆของเขาเนี่ยก็เริ่มจับได้ตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับคือกลิ่นช่วงแรกที่ผมได้ลองเป็น first impression เนี่ยกับบนกระดาษเนี่ยแล้วได้ลองในวันนั้นเนี่ยกลิ่นมันก็ยังไม่เปลี่ยนสักเท่าไหร่นะครับจากบนที่ผิวผมเนาะแต่ว่ามาถึงช่วงนี้นะครับก็ผ่านไปประมาณแบบหลายวันแล้วนะครับกลิ่นของเขาเนี่ยจะเริ่มเป็นกลิ่นที่มีความเป็นสับปะรดชัดมากขึ้นกลิ่น woody ของเขาก็ลดความแน่นลงไปพอสมควรแล้วนะครับจะเป็นกลิ่น woody ที่เหมือนแบบว่ารองพื้นมามากกว่านะครับจะไม่ได้ชัดเท่ากับกลิ่นช่วงแรกนะครับและกลิ่นควันๆของเขาผมว่ามันเริ่ม blend กับกลิ่นของสับปะรดกับกลิ่น citrus ในช่วงต้นได้ดีมากขึ้นมากๆเลยนะครับช่วงกลางกับช่วง base นะครับจะเป็นกลิ่นที่ woody เนี่ยเขาเริ่มจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ woody ของเขาเริ่มเด่นมากขึ้นนะครับและช่วง base นะครับกลิ่นควันของเขาเนี่ยบนผิวผมเนี่ยถือว่าเขาแบบเด่นมากๆนะครับถือว่าเป็นตัวละครหลักในช่วง base เลยนะครับกลิ่นสดชื่นในช่วงต้นเนี่ยเขาจะเริ่ม drop down ลงมานะครับเขาจะเริ่ม tone down ลงมานะครับทำให้ช่วงกลางเนี่ยจะมีความเหมือนเป็น woody มากขึ้นจะมีความเข้มข้นของกลิ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็จะลดความ citrus ลงมานะครับพอถึงช่วง base ครับจะเริ่มมีความเป็น woody จะมีความ smoky มากขึ้นนะครับจะเป็นผู้ชายที่มีความเซ็กซี่จะเป็นผู้ชายที่แบบว่า ดูมีความลึกลับขึ้นมามากขึ้นนะครับแต่โดยรวมของเขาถือว่าเป็นกลิ่นที่มีความหรูหราสไตล์ผู้ดีมากๆนะครับและกลิ่นของเขาถือว่าธรรมชาติได้ดีมากๆนะครับมาพูดกันถึงในเรื่องของวาระโอกาสของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับผมรู้สึกว่าในอากาศร้อนๆเนี่ยกลิ่นของ Vacation on Iceland เนี่ยกลิ่นของคลิปเมื่อวานเนี่ยผมว่าจะทำได้ดีมากกว่านะครับมันจะมีการกระจายตัวที่ดีมากกว่าในอากาศร้อนนะแต่ว่าถ้ากลิ่นนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าอากาศร้อนเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่นะเพียงแต่ว่ามันอาจจะสู้กลิ่นของ Vacation on Iceland ไม่ได้นะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับและบวกกับกลิ่นเนี่ยผมว่ามันมีความหรูหรามากๆมันมีความเป็นคอนเซปต์ที่ทางแบรนด์เนี่ยเขาตั้งให้ว่ากลิ่นเนี้ยมีความหรูหราเป็นผู้ดีฉีดแล้วดูสง่างามฉีดแล้วแบบต้องแต่งตัวดีๆอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันค่อนข้างจะตรงกับคอนเซปต์น้ำหอมกลิ่นนี้มากๆผมก็เลยรู้สึกว่าในวาระโอกาสที่คุณอาจจะต้องออกไปกลางแจ้งออกไปอากาศร้อนๆข้างนอกเนี่ยผมว่ากลิ่นของ Vacation on Iceland จะเหมาะมากกว่าแต่ว่าถ้าในอากาศเย็นๆครับคุณฉีดไปเรียนคุณฉีดไปทำงานฉีดไปพบลูกค้าฉีดไปเข้าประชุมผมว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะหรูหรามีความทางการพอสมควรเลยนะครับสามารถฉีดไปเดทในช่วงกลางวันได้ด้วยนะครับตัวกลิ่นของเขาเนี่ยในช่วงนี้นะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นกลิ่นที่กระจายตัวหรือว่าติดทนนานมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันมีความ safe พอแน่นอนในการที่คุณจะฉีดไปเดทหรือว่าคุณจะฉีดไปพบลูกค้าฉีดไปเข้าประชุมก็ตามนะครับช่วงหลังเนี่ยคุณอาจจะได้กลิ่นของเขาน้อยลงนะแต่ว่าคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยเขาจะได้กลิ่นของคุณแน่นอนครับเขาใช้สารที่ธรรมชาติเยอะนะครับแล้วก็ผมก็ไปได้ข้อมูลจากเจ้าของแบรนด์มาว่าถ้าน้ำหอมตัวไหนที่ใส่โน้ตของ ambergris เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้จมูกของเราเนี่ยล้าไวนะครับและมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนั้นไปนะครับในช่วงหลังๆเนาะซึ่งกลิ่นนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเขาใช้โน้ตธรรมชาติที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ใช้โน้ต ambergris ที่ก็เยอะเช่นกันครับในช่วงหลังเนี่ยเราเลยอาจจะไม่ได้กลิ่นของมันครับแต่ว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยจะได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้จากคุณแน่นอนแล้วก็จะเป็นกลิ่นที่ผมว่ามีทั้งความ safe ด้วยมีทั้งความแบบสดชื่นด้วยมีความใช้งานง่ายด้วยแล้วก็คนรอบข้างที่ได้กลิ่นของคุณเนี่ยผมว่ามันให้ความรู้สึก feel เดียวกับกลิ่นของ Creed Aventus เลยก็คือคนรอบข้างของคุณเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ชอบมากกว่าไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นนี้แน่นอนนะครับมาพูดกันถึงในเรื่องของวาระโอกาสในช่วงกลางคืนกันบ้างครับน้ำหอมกลิ่นนี้ผมว่าฉีดเพื่อตัวเองฉีดอยู่ที่บ้านฉีดอยู่กับแฟนฉีดอยู่กับครอบครัวผมว่ากลิ่นนี้เหมาะมากๆแต่ถ้าจะต้องไปงานพิธีการช่วงกลางคืนผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันแต่คุณอาจจะต้องฉีดเยอะสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันอาจจะยังแบบไม่ได้กระจายตัวไปมากขนาดนั้นเนาะก็อาจจะต้องให้เวลามันบ่มไปเรื่อยๆนะครับคุณก็อาจจะต้องฉีดเยอะสักนิดหนึ่งครับผมว่าน่าจะประมาณ 7-8 สเปรย์ผมว่าโอเคมากๆครับถ้าคุณต้องอยู่กับคนเยอะๆนะครับแต่ว่าถ้าคุณฉีดไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าฉีดไปสังสรรค์ช่วงกลางคืนผมว่าอันนี้อาจจะต้องตัดออกไปสักนิดหนึ่งนะเพราะว่ากลิ่นของเขาเนี่ยไม่ได้มีความแบบว่าเซ็กซี่ขนาดนั้นนะมันยังมีความเป็นผู้ดียังมีความหรูหราเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับมาพูดในเรื่องของ performance ของน้ำหอมกลิ่นนี้กันบ้างนะครับ ผมก็ขอตอบแบบนี้แล้วกันว่ากลิ่นของเขาเนี่ยยังต้องใช้เวลาในการพัฒนาในการบ่มไปสักพักหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ผมขอพูดในเรื่องของประสบการณ์ที่ผมได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มาแล้วกันเนาะในเรื่องของวันที่ผ่านๆมาเนี่ยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันมีความติดทนนานมากขึ้นไหมหรือว่ามันมีการกระจายตัวที่มากขึ้นไหมดีกว่านะครับในเรื่องของการกระจายตัวผมว่ากลิ่นนี้กระจายตัวบนผิวผมได้ดีมากๆประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงนะครับอย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนาะด้วยความที่เขามีโน้ตธรรมชาติมากๆแล้วก็มีโน้ตอย่าง ambergris เยอะๆแล้วเนี่ยทำให้จมูกของเราเนี่ยมันล้านะครับแต่ผมรับรองได้เลยว่าคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ๆคุณเนี่ยจะได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้จากคุณแน่นอนครับผมว่ามันลากยาวไปได้ถึงแบบ6 7 8 ชั่วโมงเลยนะคนรอบข้างของคุณจะได้กลิ่นที่มันแบบเป็นกลิ่นเนี้ยน้ำหอมกลิ่นดีๆแบบเนี้ยแน่นอนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการติดทนนานครับเท่าที่ผมได้ใช้มานะมันเหมือนเป็นกลิ่นที่แบบว่า มันจะอยู่ที่ผิวเราอะประมาณ 3-4 ชั่วโมงครับแบบแน่นๆแบบเต็มๆให้เราได้กลิ่นตลอดเวลานะเพียงแต่ว่าช่วงหลังไปเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้กลิ่นของมันแล้วนะซึ่งก็เป็นเหตุผลที่อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเพียงแต่ว่าเวลาที่อุณหภูมิของเราอะเวลาที่อุณหภูมิในร่างกายของผมมันร้อนหรือว่าเราอยู่ที่อากาศที่มันร้อนๆอะไรเงี้ยน้ำหอมกลิ่นเนี้ยจะกระจายตัวขึ้นมาให้เราได้กลิ่นตลอดเวลาและเป็นกลิ่นที่แบบหอมมากๆเลยอย่างเงี้ยครับผมเลยรู้สึกว่ามันเล่นกับอุณหภูมิในร่างกายของเรามันเล่นกับอุณหภูมิห้องของเรามันเล่นกับบรรยากาศโดยรวมของเราที่แบบว่าคนรอบข้างด้วยนะครับบรรยากาศในตัวเราด้วยหรือว่าอุณหภูมิในร่างกายของเราด้วยอย่างเงี้ยมันเล่นกับอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็มีความซับซ้อนในตัวของกลิ่นพอสมควรเลยนะครับผมก็เลยค่อนข้างที่จะตอบยากนิดนึงว่ามันจะดีหรือมันจะไม่ดีเนาะแต่ถ้าตอบตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาไปสักนิดนึงนะครับแต่ถ้าในตอนนี้สำหรับผมเองผมว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับถ้าสรุปนะครับของน้ำหอมกลิ่นนี้ครับถือว่าเป็นกลิ่นสดชื่นที่มีความคล้ายคลึงกับ Creed Aventus มากๆและผมก็ค่อนข้างจะชอบค่อนข้างจะประทับใจกับตัวกลิ่นของเขามากๆจากวันแรกที่ผมได้ลองนะครับมันเหมือนมันเป็นแบบ journey นะครับที่ผมได้ลองน้ำหอมกลิ่นนี้มาเรื่อยๆและผมได้เห็นการเติบโตได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวของกลิ่นของเขาที่ไปในทางที่ดีมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะทำให้ผมประทับใจจนถึงวันนี้จนถึงวันที่ผมถ่ายคลิปนี้เลยนะครับมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของโอกาสแน่นอนกลิ่นนี้ใช้ในช่วงกลางวันได้ดีมากๆฉีดไปออกแดดฉีดไปพบลูกค้าหรือแม้กระทั่งฉีดไปเรียนฉีดไปทำงานฉีดไปงานทางการในช่วงกลางวันนี้ผมว่ากลิ่นนี้ยังทำได้ดีมากๆอยู่เลยนะแต่ถ้าช่วงกลางคืนก็อาจจะต้องเลือกวาระโอกาสสักนิดนึงนะครับแต่ผมรับรองได้เลยว่าถ้าคุณชอบกลิ่นแนว Creed Aventus คุณจะไม่ผิดหวังกับน้ำหอมกลิ่นนี้แน่นอนและมีความหรูหรามีความทางการมีความ niche brand ที่คุณภาพเขาเนี่ยดีมากๆนะครับและตัวกลิ่นของเขาคุณไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะแบบเป็นกลิ่นที่ไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าต้องใช้เวลาบ่มก็จริงแต่ว่าเมื่อจนถึงวันนี้ผมยังรู้สึกได้เลยว่ากลิ่นของเขาเนี่ยเมื่อบ่มไปสำเร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่ดีแน่นอนครับเพราะว่ามันมีความเหมือนแบบว่าเราเห็นแล้วอะว่ากลิ่นเนี้ยมันจะไปในทางที่ดีแน่นอนผมก็เลยสรุปได้เลยว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดีเป็นกลิ่นที่คุ้มค่าแน่นอนครับถ้าคุณอยากจะลองน้ำหอม สักกลิ่นหนึ่งที่มีความคล้าย Creed Aventus นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ก็คือ Armaf Club De Nuit Intense Man ที่ผมมีเป็น EDT นั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น batch ใหม่นะครับที่เขาผลิตในประเทศฝรั่งเศสนะครับ น่าจะเป็น batch 2021 นะครับ ซึ่งกลิ่นของเขาเนี่ยมันก็จะ tone down มากขึ้นนะครับ ลดความสังเคราะห์ลงมา ลดความ synthetic ลงมานะครับ แล้วก็จะเป็นกลิ่นที่นวลมากขึ้น จะเป็นกลิ่นที่ soft มากขึ้น จะเป็นกลิ่นที่ละมุนมากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ไม่ได้แหลม ไม่ได้บาดจมูกเท่ากับ batch เก่าๆแล้วนะครับ ซึ่งสเปรย์ตัวนี้ก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับ ช่วงเปิดของน้ำหอมกลิ่นนี้อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ว่ามันจะไม่ค่อยนึกถึงความสังเคราะห์ หรือว่าจะไม่ค่อยนึกถึงความ synthetic ของน้ำหอมกลิ่นนี้สักเท่าไหร่นะครับ ถือว่า batch หลังๆเนี่ยเขาทำได้ดีมากขึ้นนะครับ แต่มันก็จะมี feel บางอย่างที่มันเหมือนเป็นมะนาวที่มีความขมๆนิดนึง มีความยังไม่ค่อย blend กันสักเท่าไหร่ในช่วงต้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะยังเป็นข้อเสียอยู่เพียงแต่ว่าถ้าคุณนึกภาพของน้ำหอมอาหรับอะไรเงี้ย มันก็จะมีความเป็นคุณภาพแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้รับไม่ได้ขนาดนั้นนะครับมันก็จะมีอะไรแบบนี้อยู่นั่นเองนะครับ มันจะมีความเป็นสับปะรด แล้วก็จะมีความเป็นมะกรูด จะมีความเป็นมะนาวที่ ไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะครับ หมายถึงว่ามันจะไม่ได้แยกโน้ตได้ชัดเท่ากับกลิ่นของ Conqueror นะ ถ้า Conqueror เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะให้ภาพของความเป็นสับปะรด ความเป็นมะนาว ความเป็นมะกรูดที่แยกกันออกมาได้ชัดเจนมากกว่านะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันเหมือนจะเป็นเหมือนแบบเอามะกรูด เอามะนาว เอาสับปะรดไปปั่นรวมกันแล้วเอาให้กลิ่นของเขาออกมาเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ และคุณจะได้กลิ่นของความเป็น woody ที่มันจะมีความติดควันๆนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ได้เยอะนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับกลิ่นควันของ2กลิ่นเนี้ยผมว่ากลิ่นควันของ Armaf Club De Nuit เขาจะมาเต็มมากกว่า เขาจะมาแน่นมากกว่า เพียงแต่ว่ากลิ่นของ Conqueror อย่างเงี้ยมันจะมีความ soft มากกว่านะครับ จะเป็นกลิ่นควันๆจะเป็นกลิ่น woody ที่ละมุนมากกว่านะครับ ถ้าถามความ synthetic ความสังเคราะห์อะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นของ Armaf เนี่ยจะมีมากกว่านะครับ แล้วก็กลิ่นของ Conqueror จะมีความธรรมชาติมากกว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ และก็กลิ่นของเขาเนี่ยจะไม่รู้สึกถึงความ synthetic หรือว่าความสังเคราะห์ใด ๆ เลยนะครับ ช่วงกลางกับช่วง base ของเขานะครับจะเป็นกลิ่นที่มีความเป็น woody มากขึ้น จะมีความเป็นควันๆจะมีความเป็นไม้เป็นควันมากขึ้นนะครับ ซึ่ง 2 กลิ่นนี้ถือว่าเป็น scent profile ที่มีความใกล้เคียงกันมากๆ เพียงแต่ว่า Conqueror ในความคิดเห็นส่วนตัวของผม เป็นกลิ่นที่มีความ soft มากกว่านะครับ เป็นกลิ่นที่มีความใช้งานง่ายมากกว่า เป็นกลิ่นที่สดชื่นมากกว่า เป็นกลิ่นที่ทำให้คุณเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดด้วยนะครับ เป็นกลิ่นที่มันเหมือนมีความ soft มีความเบาๆ มีความกระจายตัวได้ค่อนข้างจะแบบหลาย ๆ อย่างของเขาเนี่ยมันลงตัวมากๆ ผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ทำได้ดีมากกว่านะครับ แต่ถ้ากลิ่นของ Armaf อย่างเงี้ยนะครับ ช่วง base ของเขาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่จะมีความแน่นมากกว่า จะมีความเซ็กซี่มากกว่า จะเป็นกลิ่นที่ใช้งานกับอากาศหน้าหนาว หรือว่าอากาศเย็นๆได้ดีมากกว่านะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น EDT ก็ตามนะ แต่ผมรู้สึกว่าในอากาศหนาวๆ ในอากาศเย็นๆเงี้ยผมว่า Armaf ยังทำได้ดีมากกว่า แต่กับกลิ่นของ Conqueror ในอากาศเย็นๆ เย็นจัดๆ หรือว่าอากาศในห้องแอร์เงี้ยอาจจะสู้กลิ่นของ Armaf ไม่ได้ เพราะว่าในเรื่องของประสิทธิภาพของเขาในเรื่องของการกระจายตัว การติดทนนานของเขาและยิ่งเป็นกลิ่นที่มีความพุ่งเป็นกลิ่นที่มีความ sharp แล้วเนี่ยผมว่ากลิ่นของ Armaf จะทำได้ดีในอากาศที่เย็นมากกว่านะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันในเรื่องของคุณภาพผมว่ากลิ่นของ Conqueror ทำได้ดีกว่าเยอะมากๆนะครับและถ้าในเรื่องของราคาของ2กลิ่นนี้นะครับกลิ่นนี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,500 นะครับไม่น่าจะเกิน 1,500 นะครับแต่ว่ากลิ่นนี้ขนาด 50 มิลของเขาก็อยู่ในราคาของ 1,790 บาทเนาะราคาของเขาเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันพอสมควรนะแต่ถ้าในวัดกันในเรื่องของคุณภาพวัดกันในเรื่องของคุณภาพต่างๆเนี่ยผมว่ากลิ่นของ Souvenirs Parfum เขาทำได้ดีมากกว่านะครับแต่ถ้า2กลิ่นนี้ถ้าเทียบกันจริงๆผมว่ามันก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ตัวกลิ่นของเขาเนี่ยมันมี detail ที่แตกต่างกันไปในแต่ละกลิ่นของเขานะครับก็แนะนำให้ทุกคนได้ลอง2กลิ่นนี้มากกว่าแล้วกันนะว่าคุณจะชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันนะครับและถ้าถามผมนะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยในตอนนี้เนี่ยผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันระหว่างกลิ่นของ Armaf Club De Nuit Intense Man EDT และกลิ่นของ Souvenirs Parfum Conqueror 17Y01 นะครับ ผมขอตอบแบบนี้แล้วกัน มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเท่ากับคลิปที่แล้วนะครับ หรือว่ามันอาจจะกำกวมกับ 3 กลิ่นที่ผมได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่ามันเป็นความคิดของผมในปัจจุบันในตอนนี้จริงๆนะครับ ก็คือว่ากลิ่นของ Armaf Club De Nuit Intense Man อย่างเงี้ยมันเป็นกลิ่นที่ผมฉีดทุกครั้งแล้วผมก็จะรู้สึกมั่นใจ และผมก็ไม่จำเป็นที่ต้องฉีดเยอะเลยนะครับ ทุกครั้งที่ผมฉีดกลิ่นนี้ ผมฉีดประมาณ 3-4 สเปรย์เองนะครับ แล้วมันเป็น 3-4 สเปรย์ที่ติดทนทั้งวัน เป็นกลิ่นที่กระจายตัวดีมากๆ และฉีดทีไรผมก็จะได้รับคำชม หรือว่าจะมีคนทักผมเสมอๆกับน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเติมเต็ม หรือว่ามันแบบว่าทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น เมื่อเราได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้นะครับ ซึ่งผมก็ยังคงตอบเหมือนเดิมว่าผมยังชอบน้ำหอมกลิ่นของ Armaf Club De Nuit Intense Man จนถึงคลิปนี้ จนถึงปัจจุบันในตอนนี้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเรามาเทียบกับกลิ่นของ Souvenirs Parfum Conqueror 17Y01 แล้วเนี่ยกลิ่นของเขาถือว่าธรรมชาติมากกว่าทำได้ดีมากกว่าในเรื่องของคุณภาพต่างๆ ในตัวกลิ่นของเขาใช้โน้ตธรรมชาติมากกว่า มันก็เลยอาจจะมีความ sensitive มันก็เลยอาจจะมีการผันผวน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในตัวของกลิ่น ซึ่งอันนี้เราก็ต้องให้เวลาในการ develop ของกลิ่นของเขาไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอะไรของเขาตรงเนี้ยผมก็เลยยังอาจจะสรุปไม่ได้ว่าผมชอบกลิ่นไหนมากกว่ากัน เอาเป็นว่าในคลิปวิดีโอนี้ผมขออนุญาตตอบว่าผมชอบทั้ง2กลิ่น เพราะมันเป็นกลิ่นที่คุณสามารถใช้งานได้ง่าย ใช้งานได้ทุกวัน และ 2 กลิ่นนี้เหมือนกันก็จริง มันจะมีอะไรที่มันเหมือนกันก็จริง เพียงแต่ว่า detail เล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยสองกลิ่นนี้ถือว่าไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ผมก็เลยจะบอกว่าถ้าผมต้องเลือกจริงๆเนี่ยผมเลือกไม่ได้นะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะตอบว่าผมอยากจะมีทั้ง2กลิ่นนี้ในคอลเลคชันของผมนั่นเองนะครับ เพราะว่า 2 กลิ่นนี้มันมีความทั้งเหมือนแล้วก็มีความทั้งแตกต่างกันเนาะแตกต่างเหมือนกันนั่นเองนะครับถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่มีความพุ่งมีความสดชื่นมากๆและเป็นกลิ่นที่ราคาดีมากๆเหมือน Creed Aventus แต่คุณจะได้กลิ่นของควันจะได้กลิ่นของความเป็นสับปะรดที่มีความฉ่ำมีความพุ่งมากกว่าและกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความรุนแรงจะมีความเป็น beast mode จะมีความนิวเคลียร์มากกว่าเงี้ยกลิ่นของ Armaf Club De Nuit Intense Man จะทำหน้าที่กับคุณแบบนั้นได้ดีมากๆนะครับแต่ตัดภาพมาที่กลิ่นของ Souvenirs Parfum Conqueror 17Y01 นะครับจะเป็นกลิ่นที่มีความ soft มากขึ้นจะเป็นกลิ่นที่มีความธรรมชาติมากขึ้นกลิ่นของเขาจะมีความนวลจะมีความละมุนมากขึ้นนะครับซึ่งผมก็ค่อนข้างจะชอบ detail ของกลิ่นอะไรแบบนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกันในตัวกลิ่นนะผมว่าคุณสามารถมีทั้ง2กลิ่นนี้ได้ในคอลเลคชันของคุณครับอันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับแนะนำอยากที่จะให้ทุกคนได้ลอง2กลิ่นนี้แล้วเอามาเทียบกันนะครับถ้าคุณชอบกลิ่นไหนมากกว่ากันหรือว่าคุณมีกลิ่นไหนในใจที่คุณชอบมากกว่ากันก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาบอกผมกันหน่อยละกันนะครับนี่ก็เป็นการรีวิวน้ำหอมแล้วก็เปรียบเทียบน้ำหอมนะครับ2กลิ่นที่มีความคล้ายกันมากๆแล้วก็มีกลิ่นที่คล้ายบ้านของ Creed ตัวอย่าง Aventus ได้ดีมากๆครับทั้ง2กลิ่นเลยนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับคุณเคยลองทั้ง2กลิ่นนี้ไหมนะครับซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนได้ลอง2กลิ่นนี้มากๆจริงๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ